สวัสดีครับ สวัสดี เค เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ เห็นที่นั่งนั่งอยู่แบบเนี้ย คือพูดกันตรงๆเลยนะ จะมาขายของ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจสมัยเนี้ย แล้วก็เกี่ยวกับไอ้ของที่วางเนี่ย เท่าที่เห็นก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นคือแมสกับนี่ครับ แอลกอฮอล์ หลายๆท่านนะครับ อาจจะไปฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า มาแล้ว บางท่านก็ได้แอสตราเซเนกาบางท่านก็ไปฉีดโมเดอร์นาบางท่านก็ฉีดไฟเซอร์ แต่ผมจะบอกให้เลยครับว่า วัคซีนที่ดีที่สุดมันหนีไม่พ้นเนี่ยฮะ แมส ปิดแมส ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ วันนี้เรามีของดีๆมานำเสนอก็คือ แอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัยสำหรับมือนะครับ นี่ขนาด ห้า ลิตรเลย แล้วมีหลายหลายขนาดนะ หนึ่ง ลิตรก็มี ห้า ลิตรก็มี แล้วก็ยังมีแมสที่เขาเรียกได้ว่าเป็น เค เอฟ เก้าสิบสี่ ซึ่งสามารถกันฝุ่นละอองละอองจากจากจากไอน้ำลายคนที่เวลาเราพูดกันเนี่ย สามารถช่วยได้ดีเลยทีนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่ง อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกวัคซีนฉบับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ขายเองหรอก อยากจะให้ช่วยกันอุดหนุนน้องสาวหน่อย น้องเอ๋วิ
อันแน่ มาแอบขายอะไรเนี่ย อ๋อ
เออ
รู้แล้ว
ครับ
รักน้องมาช่วยน้องเอขายของนั่นเองนะคะ
เออ น้องเอ๋ Wilailak_Charuthammanon ใช่ไหม
เอ Wilailak_Charuthammanon ที่เป็นแอดมินไง
อ่า ใช่
เป็นเจ้าของอ่าเพจใช้เพจว่าอะไรนะ
อ่า
Wilailak_Charuthammanon ใช่ไหม
โคตร ชมรมคนรักกุ้ง
อ่าเขามีหลายเพจมากแล้วก็ดูแลเพจพี่กุ้งมาตลอดเขาก็เลยช่วยน้องๆเขาขายเขามีแมสดีๆแบบนี้นะคะทีนี้กำลังจะบอกว่าไอ้แมสเนี่ยมันไม่ได้มีสีแบบแบบที่เห็นทั่วไปใส่ง่ายเอาไหนสาธิตการใส่หน่อยสิ
อ่า อืม มันมีเหลืองนะ มีเหลือง มีฟ้า มีชมพู มีขาว
ใช
มี่ดำ
สีตามนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะใครอยากเอาไปแต่งตัวแบบแฟชั่นอะไรก็ได้เลยนะคะให้มันเข้าชุดให้มันแมทกันสีไม่ได้มีแค่นี้นะคะอยู่ในซองนี้อีกเยอะเลยอย่างเหลืองก็มีเหลืองอ่อนเหลืองแก่เหลืองอิฐด้วยน้ำเงินก็มีฟ้าส้มแดงเขียวเหลืองมีหมดแล้วแต่เฉดสีนะคะสนใจอยากแต่งตัวสวยๆแล้วก็บอกเลยได้เลยค่ะวันนี้ขายในราคาส่งเพราะถูกๆเพราะอะไรรู้ไหมเรารู้อยู่ว่าทุกคนชั่วโมงเนี้ยใครๆก็เงินน้อยนะขายส่งไปเลยค่ะคุณยกไปเลยแพ็คหนึ่งมีแค่สิบอันเท่านั้นชั่วโมงนี้ดีๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะนะคะสนใจติดต่อเข้าไปเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะอย่าลืมนะคะพี่กุ้งซื้อใช้เป็นประจำ
ใช่ มาอุดหนุนน้องเขา
อืมใช่นะจ๊ะฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับ เอาแค่นี้เนาะ
จ้ะแค่นี้ดีกว่า แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันค่ะ เจอกันใหม่ ถ้าเกิดมีคลิปดีๆ มีของดีๆ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะมาฝากอีกนะคะ
อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนี่ ดี เอ ดี ใช่ไหมนี่เป็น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 เขาเรียกอะไร เป็นคอนเทนต์ที่ที่น้องเอ๋เนี่ยในครอบครัวเขาอะ
อ่า
ทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา
เป็น Family ของเขา
ฝากติดตามด้วยช่องช่องอะไรนะ
เดี๋ยวยังไงจะให้เขาส่งลิงก์ให้ด้วย
ช่องดี เอ ดี
D A D Channel ครับ
ดี เอ ดี Channel นะครับซึ่ง ดี เอดี
อืม
ก็ย่อมาจาก Darling เออน้องเดีย Darling อามู
อืม
สามคน ดีเอ
ใช่ใช่
ดี ชื่อเข้าท่านะ
น่ารัก น่ารัก
แล้วก็เห็นเห็นพ่อเขามาทำเกี่ยวกับซ่อมแอร์ซ่อมแอร์นะ
ใช่ อ่า สนับสนุนนะคะ
เออ
พวก อ่า ยูทูบเบอร์ใหม่ๆ
อืม
อ่า ไฟแรงๆ ช่วยสนับสนุนสนับสนุนน้องๆนิดนึงนะคะ เข้าไปดูกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรลองติชมดู เขากำลังจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ วันนี้ต้องบอกว่า บ๊ายบาย
สวัสดีครั
ลาไปก่อนนะจ๊ะ
บ